สวัสดีครับนะครับสวัสดีนะครับพี่หัวร้านนะครับเอา <coughs> เดี๋ยวรับสายแป๊บนึง ผู้ใหญ่โทรมา ฮัลโหลครับท่าน ฮะ ไม่มีอ่านในใบนั้นก็ได้ครับ เออมั่วครับมั่ว อ่า ครับมีแต่เขียนไว้ว่าถวายเป็นพระราชกุศลกับท่าน ก็คือทำบุญถวายอย่างเงี้ยครับ ครับแต่ไม่ได้ไปถวายท่าน นะครับก็คือเป็นสิ่งที่ประชาชนเนี่ยนะครับ ที่จงรักภักดีครับท่าน จะทำบุญถวาย ครับจะเอาไปไหนครับจะสร้างพระครับไม่ได้สร้างถวายท่าน นะครับก็คือเป็นคำที่เขาเรียกว่าคำที่ประชาชนทั่วไปใช้ถวายเป็นพระราชกุศล นะครับ นั่นแหละครับท่าน ครับท่านครับท่านครับครับ สวัสดี สวัสดีครับพี่น้องนะครับประชาชนนะฮะ ไอ้ล้านมึงจะเล่นกับกูเหรอ <laughs> มึงเอาขี้ไก่มาใส่หัวมึงก่อนปะ นี่ครับเอาขี้ไก่มาใส่หัวมึงก่อนนะแล้วขยี้ขยี้ขยี้นะสมองจะได้โล่งนะเข้าใจอ่ะ เอาไหมอ๋อลูกน้องไปเป่าหูระวังนะลูกน้องโดนกันไปละนาวเลยนี่ทำกันเป็นแก๊งเลยนี่ฮะปลอมทั้งนั้นเลยฮะเพราะฉะนั้นน่ะนะ อยู่ดีๆก็จะหาเรื่องเสียเพราะลูกน้องอีกแล้วทำไมศักดิ์ศรีมันเยอะเหรอ <laughs> เอามูมหามุนีไม่ลงเหรอทำไมอ๋อพรบคอมไม่เข้าหรือยังไงหรือตะไบหรืออะไร <laughs> อธิบายหน่อยเด้ <laughs> ฮะรู้จักป่ะฮะมุนีตามานรู้จักป่ะ <laughs> ก็บอกแล้วไงก็บอกแล้วว่าให้อยู่เฉยๆอยู่นิ่งๆใช่ป่ะ อยู่ดีๆเอ้าไปโพสต์ทำไมอ่ะ นะครับถ้าไม่รู้ความจริงอ่ะอย่าไปฟังใครเขาเล่ามานะเดี๋ยวจะหน้าหงายไม่ใช่อะไรหรอกรู้ว่าเรื่องอ่ะมันไปถึงกองปราบแล้วรู้ว่าเขาทำกันเป็นกระบวนการนะครับเข้าใจไหม ไม่ถามเลยขนาดไอ้คนที่แจ้งเนี่ยรู้ว่าคนแรกอ่ะเขาถอนฟ้องไปแล้วนะแล้วก็มาเป็นพยานให้ด้วยว่าทำไมถึงทำ นะครับรู้ป่ะ เพราะฉะนั้นน่ะพยายามอย่าโดยเด็ดขาดนะ <laughs> ไม่รู้อะไรแล้วอย่าห้าวกับพี่เข้าใจว่าไอ้หัวลัด ทะลึ่งมึงนี่ข้ามรุ่นนี้ตบกระบาลพัว พัว พัวมันต้องเอาให้ดังแปะเลยแบบตลกอ่ะรู้จักอ่ะแบบตลกอ่ะ <laughs> รู้จักอ่ะรู้จักมุนีตามานนะรู้จักอ่ะ เพราะฉะนั้นอย่า โดยเด็ดขาดอย่าห้าวเข้าใจไหม ก็บอกแล้วพี่อ่ะ ตรงไปตรงมากับประชาชนเข้าใจอ่ะ ฮะร้านอยากซ่ากับพี่เนี่ยพี่ก็ชอบอยู่แล้วชอบอยู่แล้วยิ่งใหญ่ยิ่งดียิ่งบิ๊กยิ่งชอบเข้าใจอ่ะ อยากเสียทรงเนี่ยได้เดี๋ยวจัดให้ โอ้ยล้าน นะมึงจะแสมแพมอะไรเนี่ยมึงไม่ใช้สมองคิดอ่ะนี่ครับมึงให้กระจูมึงเป็นควายปะเนี่ยฮะมึงเป็นควายปะเนี่ยนะครับทำไมมึงไม่สืบสาวมึงถามกูดิมึงถามกู นี่ไงฮะ ซ่าไม่ดูสถานที่ซ่าไม่ดูบุคคลมึงหลอกได้เฉพาะประชาชนนะแต่หลอกตลาดล่างอย่างกูที่ผ่านประสบการณ์มาเยอะเนี่ยไม่ได้เข้าใจอ่ะฮะรู้จักอ่ะรู้จักอ่ะมุนีตามานน่ะรู้จักอ่ะ <laughs> อย่ามาเอาบอลกับพี่เข้าใจอ่ะใจไอ้น้อง <laughs> อ๋ออยากจะเป็นรายที่สี่รู้ว่าเขาโดนกระนาวเลยนะรู้ว่ารู้จักอ่ะ จะโกรธพี่อย่าใช้ความโกรธถ้าคิดจะสู้กับพี่มุนีอย่าใช้ความโกรธเข้าใจอ่ะโหโหวันนี้มันเหนียวแม่งเลย กูไม่ใช่เพื่อนเล่นนะ <laughs> รู้สึกมีแรง มีคนให้ราคาอย่างเงี้ยแหละไหนบอกผมไม่มีราคาไง ทำไมถึงโพสต์ถึงผมจังเลยอะนะครับไม่เป็นอย่างคำพูดเลยนี่หว่าเฮ้ยยังไง ไหวไหมพี่น้อง <laughs> จะได้รู้ไงเวลากูปั่นเนี่ยรับรองได้อยู่ไม่สุขนะเริ่มแบบตูดร้อนๆเนี่ยเวลานั่งไลฟ์สดไปตูดเริ่มร้อนๆเนี่ยมันจะได้รู้จักกูไงในวงการน่ะผู้ใหญ่เขารู้เขาไม่ยุ่งกับกูหรอกเขารู้กูบ้า <laughs> แล้วกูไม่ได้บ้าธรรมดาด้วยนะ กูบ้าจริง <laughs> แล้วกูบ้ามีเหตุผลด้วยเข้าใจอ่ะ ก็บอกแล้วไงให้ดูแบบบันเทิง ให้ดูแบบยิ้มแย้มแจ่มใสนี่วันตรุษจีนนี่ครับนี่วันตรุษจีนเว้นบ้างก็ได้ ใช่ไหมแล้วเอาไปโพสต์ทำไมอ่ะเพื่ออะไร นะครับไม่รู้ไงนะครับอะไรนะเอกสารปลอมนะครับปลอมได้ยังไงในเมื่อเขามีเจ้าคณะภาคอยู่เข้าใจไหมเขามีหนังสือจากเจ้าคณะภาครู้ป่ะ เพราะฉะนั้นน่ะจะทำอะไรอ่ะเขาผ่านกระบวนการของผู้ใหญ่มาก่อนใช้สมองคิดดิโขคนที่เขาดูแลปกครองอยู่ในตำบลอยู่ในอำเภอถ้าเขาไม่รู้ว่าวัดมันจะมีได้ไงสำนักสงฆ์จะมีได้ยังไงนะครับอยู่กันมากี่ปีนะครับเป็น10 ปีนะครับไม่ใช่อยู่แบบวันเดียวนะครับเดือนเดียวโอ้โหมึงนี่ควายนะครับควายมากเลยหัวล้าน นะครับสมองมึงนี่มึงถามจริงเหรอโบเลยนะโบเลยนะรู้ป่ะ เข้าใจอ่ะ สมองเริ่มโบอ่ะนะทำไมหงุดหงิดงุนง่านฟาดงวงฟาดงาทำไมคดีน้องชมพู่ไปไม่เป็นหรือว่ายังไงนะครับจะตอแหลอะไรสังคมอีกล่ะท่านผู้ชม ก็บอกแล้วอย่าห้าวกับพี่มุนีเขาพี่มุนีเขาเป็นคนตรงๆเขาก็รู้เขาก็พูดเลยเขาไม่หลอกหรอกนะกับสังคมไทยอ่ะเขาไม่หลอกหรอกนะเปิดเผย ยืดอกพกถุง มันแน่นอก <laughs> ครับผมอ้าวไม่ได้เขาอยากจะยุ่งกับผมหน่อยก็จัดเขาหน่อยเนี่ย ตบให้ลั่นเลย พัว มึงฟังคนอื่นเหรอ พัวคิดไม่เป็นเหรอฮะพัว <laughs> ฮ่า นานๆจะได้บทนี้ทีหนึ่งหาบทอยู่ตั้งนานโอ้โห เติมแป๊บหนึ่งเติมแป๊บหนึ่ง ฮะ อ้าวไม่ได้คอนเทนต์ผมนี่ไม่ได้เลย นะปากต้องแดงนะ ไม่ได้ครับพี่น้องมันอยากจะลองดีก็จัดให้มันซะหน่อยให้ตรงไปตรงมา เชื่อว่าก็บอกแล้วมีใครก็มายุ่งกับพี่มุนีเขานะครับเขาไม่เหมือนคนอื่นนะครับเขาไม่มีอะไรต้องกลัวนะครับคนจริงเขาไม่กลัวหรอกนะครับเนี่ยมาเลย นะครับศึกนี้ยาวนานเอาให้ลงนะไอ้ล้านมึงเอากูให้ลงนะ ก็บอกแล้วกูไม่เคยไปยุ่งกับมึงเข้าใจอ่ะเข้าใจอ่ะกูไม่เคยไปยุ่งกับมึงฮะกูพูดแต่ละครั้งอ่ะกูพูดให้ข้อคิดในฐานะมึงรุ่นพี่แต่ถ้ามึงจะปีนเกลียวรุ่นน้องอย่างกูมึงต้องดูหน้าด้วยเข้าใจอ่ะฮะ <laughs> นั่นแหละเดี๋ยวมึงจะเสียไอ้คนที่อยู่ข้างๆมึงอ่ะเพราะมันสู้ไม่ไหวอ่ะ รู้ว่าสู้ไม่ไหว ก็เลยต้องมาพึ่ง เพราะฉะนั้นน่ะไอ้ล้านมึงฟังกูนะ กูเนี่ยหัวใจประชาชนนะกูเนี่ยเปิดอกกับประชาชน ว่าแต่มึงอะเรื่องเหี้ยๆมึงไม่เอาออกมาเล่ามั้งอะนะครับเรื่องที่มึงทำอยู่ภายในนี่กูไม่ได้ตาทิพย์นะ แต่นั่นมันเป็นเรื่องส่วนตัวของมึงกูก็ไม่เคยไปยุ่งเข้าใจอ่ะ แต่เพราะฉะนั้นวันนี้มึงมาโพสต์เรื่องกูกูก็ชอบเลยเดี๋ยวเข้าทางกูเลย นะอยู่ดีไม่ว่าดีอ๋อจะเป็นแก๊งเนี่ยทำกันเป็นแก๊งเป็นหมู่เป็นคณะใช่ไหมนี่กูคนเดียวให้มาเป็นร้อย <laughs> นี่ขอบอกก็เลยอ่ะ จัดนะครับจะรออะไรนะครับเจ้านายโอ้โหแม่งไม่รู้จักมุนีตามานแม่งไม่รู้จักไงจัดให้แม่งซะหน่อยเดี๋ยวมันจะไม่รู้ว่าเราเป็นใครจ๋า <laughs> ครับผมขอบคุณมากครับ ไม่ได้พี่เดี๋ยวเสียทรงพวกเราหมดพวกเรามาสายดีดนะครับเนี่ยชีวิตของพวกเรามันเฮฮาปาร์ตี้เอาเป็นสวีเดน ครับผมนะร้านเล่นผิดคนแล้วไอ้ร้านนะครับกูบอกแล้วให้มึงเอาขี้หมาก็ได้ขี้ไก่ก็ได้นะป้ายหัวและสมองมันจะโล่งเข้าใจอ่ะ เพราะฉะนั้นน่ะมึงจะเสือกเรื่องของกูมึงต้องถือถึงความเป็นจริงนะครับเนี่ยไม่ใช่เอาแต่ความอาฆาตพยาบาทมุ่งร้ายนี่เดี๋ยวกูสวดมนต์ให้มึงทุกวันไม่ต้องกลัวนะครับกูเก่งสวดมนต์เดี๋ยวกูสวดให้มึงทุกวันนะครับจะเจริญขึ้นหรือจะเจริญลงก็แล้วแต่จิตใจของมึงเป็นธรรมพอหรือเปล่าเห็นบอกว่ามึงเป็นคนตรงช่วยประเทศชาติใช่ป่ะกูเห็นมึงโทรคุยกับคนนั้นคนนี้เป็นประเทศชาติเหรอ <laughs> ไอสัตว์คนในประเทศชาติเขาไม่ต้องการคนแบบมึงหรอกเข้าใจว่าอย่าหลงผิดตัวเองเข้าใจว่า เข้าใจว่า อย่าอาบฮอนกับพี่รู้จักว่า F16 ฝั่งธนน่ะรู้จักอ่ะ <laughs> รักนะเนี่ยเดี๋ยวเจอหน้านะจะจูบเหม่งหน่อย น่ารักจริงๆเลย นะครับอ๋อก็นี่ไงไอ้ฟักแตดเขาไปรายงานนะครับไอ้ฟักแตดโดนฟ้องไปเร็วนะครับเข้าใจไหม ก็นะเรื่องถึงกองปราบแล้วกองปราบปรามแล้วอยากลองนะครับเนี่ยเอาเอกสารเท็จไปแจ้งมั่วนะครับไม่ใช่คนอยู่ในเหตุการณ์ นะครับแล้วคิดดูเนี่ยไอ้คนแจ้งถอนแจ้งความมาเป็นพยานฝั่งผมนะครับเขาเอาความถูกต้องแล้วเขาเล่าหมดทุกอย่างว่าใครเป็นคนบงการทั้งหมด เป็นไงอ่ะนะครับ สวัสดีครับพี่ต่อรู้จักมุนีตามานนะพี่ <laughs> ไอ้ร้านแม่งซ่ากับผมพี่ อย่าให้เจอนะอย่าให้เจอนะเดี๋ยวหอมเหม่งแม่งหน่อย ให้ชื่นใจนะครับ หอมเหม่งแม่งเลย <laughs> ไอ้สัตว์แม่งเล่นกับโจ๊กเกอร์เมืองไทยนะโธ่ แม่งเล่นกับใครไม่เล่นแม่งเล่นกับโจ๊กเกอร์เมืองไทยเดี๋ยวแม่งรู้เดี๋ยวเต็มระบบ <laughs> ว่าไงล้านมึงดูคลิปกูแล้วมึงก็อย่าโมโหรู้ว่าเข้าใจอ่ะ สนุกสนุกกันจะไปเครียดทำไมโลกโซเชียล ทำให้มันเป็นความรู้เฮฮาปาร์ตี้วันนี้วันอะไรนะ อะไรนะ อะไรนะเซนอีอยู่จุก จุกจุกจวกใจ <laughs> สวัสดีครับพี่เอ็มหัวลาย นะครับไม่ได้เราพวกลายเต็มตัวไม่ได้เดี๋ยวมันจะเล่นแบบเราไม่ได้เดี๋ยวเสียทรงพี่น้องกันหมดใช่ไหม จะเป็นอะไรมันต้องมีศักดิ์ศรีใช่ไหม จะมีศักดิ์ศรีทั้งทีมันก็ต้องแบบให้มันถูกต้องนะ ในระบบระเบียบนะครับไม่ใช่แบบโอ้โหกิ้งกองกระลองกองแก๊งมาลองน้องแนงนะครับ <laughs> ฮะไอ้ด้านมึงดูคลิปกูแล้วมึงกลับไปคิดนะ ให้มึงกลับไปคิดนะสมองพยายามเช็คนิดนึงนะอย่าละลานให้มากเข้าใจอ่ะอย่าละลานให้มากไอ้ล้านมึงฟังกูนะ กูไม่เคยเห็นมึงอยู่ในสายตานะโคตรพ่อโคตรแม่มึงก็ไม่ได้อยู่ในสายตากูเข้าใจอ่ะมึงฟังกูไว้ให้ดีนะกูของจริงนะกูบ้าจริงด้วยฮะจะได้รู้ไงว่ามึงขู่คนอื่นชาวบ้านเขาธรรมดามึงขู่ได้เข้าใจอ่ะแต่มึงอย่าขู่คนอย่างกูเข้าใจอ่ะมึงก็ดูลายไปด้วยไอ้สัตว์เข้าใจอ่ะนี่กูไม่ได้มาด้วยแบบพรสวรรค์นะเว้ย นี่กูไม่ได้มาจากเซเว่นนะเว้ย เฮียประสบการณ์กูล้วนๆเข้าใจอ่ะ ทำอะไรเกรงใจลายกูหน่อยเข้าใจอ่ะคนไม่มีลายอย่างมึงอ่ะฮะ มึงจะรู้หาอะไรใช่ไหมพวกกูอ่ะประสบการณ์อ่ะแน่นแน่นแน่นเข้าใจอ่ะอย่าเอาคุกมาขู่เข้าใจไหม คนไม่ทำผิดนะไม่ติดคุกหรอกเข้าใจอ่ะ เห็นเก่งแล้วก็เนี่ยเหรอฟ้องคนนั้นฟ้องคนนี้เก่งไหมอ่ะเดี๋ยวเจอกูฟ้องกลับบ้างเดี๋ยวรู้จัก เข้าใจอ่ะ <laughs> สวัสดีพี่ต่อ <laughs> ปั่นแม่งหน่อยเห็นว่าสดจริง นะครับขู่ประชาชนน่าดูเลยอ่ะ นี่เดี๋ยวเจอประชาชนอย่างกูในตลาดล่างของจริงเลย รับรองได้อ่ะนะครับชมรมเปตองของมึงอ่ะ <laughs> เดี๋ยวเจอกูแคนนอน <laughs> ฮะทำไมอ๋อมึงจะเปิดสมุทรสงครามมากูเหรอ เดี๋ยวก็พังงาให้เข้าใจอ่ะ อย่า ขอร้อง <laughs> ขอร้องเข้าใจอ่ะ อย่ามาสำแย่เข้าใจอ่ะเดี๋ยวมาซุยให้ <laughs> โอ้โห ปั่น ปั่นอย่างเดียวเลยช่วงนี้ ไม่ได้แล้ว เข้าใจอ่ะ ดูมั่งดิ ดูหน้ามั่งดิ เออ ใครเขาเล่นกัน เนี่ย เออ <laughs> ขู่จังเลยสัตว์ ขู่จังนะครับ ขู่อะไรกันนักกันหนา นี่ถามจริงไง สัตว์ มึงเป็นงูเห่าไง ครับ ไม่น่าอะไรสัตว์ขึ้นกลางหัวล้านแล้ว <laughs> โอ้ แผ่แม่เบี้ยนะดูเลย โอ้โห เดี๋ยวกูจะจับแม่งใส่ไอ้นี่เลยนะ <laughs> เหล้าขาว ดองแม่งเลย <laughs> ปั่นจักรยานเลย ครับพี่เอ็ม เนี่ย โอ้โห เนี่ย บทเนี้ยนะครับ FC ผมเขารอบทนี้มานานแล้ว ผมอุตส่าห์เกรงใจแล้วพี่น้อง นี่เกรงใจสุดๆแล้ว เออ เห็นว่าเป็นรุ่นพี่ใช่ไหม เราแม่ง เออ ให้เกียรติรุ่นพี่ อ่ะ ยังไม่หยุด ยังไม่หยุด <laughs> ยังไม่หยุด แม่งเล่นกับโจ๊กเกอร์ เดี๋ยวเหอะ เดี๋ยวรู้ เดี๋ยวรู้ เข้าใจอ่ะ เก่งเหรอ จะช้อนหน้าแกงกันเลยไม่ใช่เหรอ ถามดิ มีเรี่ยวมีแรงหรือเปล่าล่ะลุง <laughs> ครับ ลุงอะจะงัดหน้าแกงใคร ลุงก็ดูอายุบ้าง ดูกำลังบ้าง เข้าใจอ่ะ ผมนี่แหม อย่าห้ามกูด้วย อย่าห้ามกูด้วย โอ้โห ดีแล้วเนี่ย นะครับ มีคนห้ามไว้ไม่งั้นละมึง <laughs> รู้เรื่อง